คอมเมนต์เข้ามานะคะว่าขอดูสร้อยคอน้ำหนัก 2 สลึงกันหน่อยได้เลยค่ะ วันนี้แอดมินจัดให้เลยนะคะ เป็นงานสร้อยคอ 2 สลึงพร้อมจี้นะคะ จัดให้เต็มๆทุกแบบเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มาจัดเซตให้ได้ชมกันเลยค่ะ ว่ามีลวดลายแบบไหนบ้างนะคะ เซตแรกค่ะ เริ่มต้นกันด้วยลายแฟชั่นเลยนะคะ ก็จะเป็นทั้งงานจี้ Chanel ค่ะ จี้ LV นะคะจี้ Hermes นะคะ แล้วก็จะเป็นงาน Chanel ฝังเพชรด้วยค่ะ สายสร้อยก็จะเป็นงานสายถักเบนนะคะ เซตถัดมาค่ะ ก็ยังอยู่ที่งานแฟชั่นอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวจี้นะคะจะมีความเด่นอยู่ที่ว่าจะเป็นงานลงยาด้วยค่ะ มีทั้งงานลงยาสีดำลงยาสีแดงนะคะ เซตงานดอกเดซี่ค่ะ ก็จะมีเป็นงานดอกเดซี่ลงยานะคะ มีทั้งเป็นงานลงยาสีชมพู สีม่วงพาสเทลนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ สำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นงานค่อนข้างที่จะเป็นงานโปร่งนิดนึงค่ะ จะมีเป็นงานลายโซ่นะคะ โซ่ทับลายนะคะ โซ่ทาโร่นะคะ จะตกแต่งด้วยจี้โลมาค่ะ จี้หัวใจดาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานซีตรองหัวใจนะคะ เลสบิดนูนหัวใจค่ะ เซตนี้ก็จะเป็นงานสายสร้อยลายโซ่ซีดีนะคะ ตัวจี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นอีกเช่นเดียวกันค่ะ เซตชุดนี้ก็จะเป็นงานที่ขายดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือจะเป็นงานลายสายสร้อยโซ่ซีดีแบบโปร่งนะคะ ตัวจี้เป็นงาน VCA ลงยานั่นเองค่ะ ตอนนี้จะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ มีงานสีเขียว สีน้ำเงิน สีขาว และสีแดงนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ชอบงานโซ่แฟชั่นนะคะ หรือโซ่ฝรั่งนะคะ แนะนำเซตนี้เลยค่ะ จี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ จะมีทั้งเป็นงานแฟชั่นซีดีนะคะ เป็นงานเหรียญจีนลายดาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานน้องตุ๊กตานะคะ ลงยาให้ด้วยนะคะ งานจี้ใบโคลเวอร์นะคะ แล้วก็ฝังประดับพลอยด้วยค่ะ เส้นแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นงานโซ่ซีดีนะคะ สีเนี่ยจะเป็นงานสีชมพูมุกนะคะ ออกขาวๆนิดนึงเนาะ ส่วนเส้นที่2กับเส้นที่3ค่ะ ลายสร้อยนะคะ จะเป็นงานสาย two-tone ค่ะ เป็นงานสายโซ่ฝรั่งตกแต่งพร้อมงานลายสร้อยโซ่ ซีดีนะคะ ตัวจี้จะเป็นงานใบโคเวอร์นะคะ ลงยาฝังพลอยอีกเช่นเดียวกันค่ะ มีงานสีขาวมุกแล้วก็สีดำมุกนะคะ ปิดท้ายกันด้วยแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นงานจี้ฝังพลอยทั้งหมดเลยนะคะ สายสร้อยนะคะ จะมีทั้งเป็นงานเลสนะคะ เป็นงานโซ่กล่องแล้วก็โซ่ซีดีนะคะ ตัวจี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ จะมีทั้งงานแฟชั่นนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สินค้าลวดลายแบบไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ทาง LINE หรือว่าทาง TikTok ก็ได้นะคะ เรามีทุกช่องทางเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ ให้น้องแอดมินใส่ชมสวยๆให้ได้ด้วยนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ